สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะ ผมเป้เช่นเคย จากที่เราได้เคยคุยกันไปแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องนาฬิกานะว่าเป็นนาฬิกาเนี่ยเป็นอ c เซสซอรี่ชิ้นหนึ่งเลยที่อยู่คู่กับคุณสุภาพบุรุษมาเนิ่นนานแล้วเนาะเป็นร้อยกว่าปีแล้ว ด้วยความที่นาฬิกามาเป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่งที่อยู่คู่กับเรามานานแล้ว ดังนั้นการใช้นาฬิกาเป็นอ c เซสซอรี่ชิ้นหนึ่งในการประดับร่างกายเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สามารถใช้ในการบ่งบอก personal style ของเราได้อย่างดีเลย วันนี้ผมจะมาพูดถึงนาฬิกาแบรนด์หนึ่งนะที่เป็นนาฬิกาที่มาจากสวิสหรือว่า Swiss made มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นก็คือนาฬิกาที่ชื่อว่า Longines นาฬิกา Longines เป็นนาฬิกาแบรนด์หนึ่งนะที่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่อยู่คู่กับประวัติศาสตร์ของนาฬิกาวงการนาฬิกาเนี่ยมานานมากแล้วเป็น 180 กว่าปีเลยเป็นแบรนด์นาฬิกาที่เก่าแก่เลยนะอันดับ 4 ของโลก คนในสมัยก่อนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนาฬิกากันมากเลยนะเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่มีสมาร์ทโฟนแบบเราเนาะยังไม่มีนาฬิกาควอตซ์ยังไม่มีอะไรที่สามารถเป็นเครื่องบ่งบอกเวลาได้อย่างแม่นยำดังนั้นความแม่นยำของนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาแบบ pocket watch หรือว่านาฬิกาข้อมือเนี่ยจึงมีความสำคัญมาก นาฬิกาที่ได้รับการรับเลือกในการใช้ในการจับเวลาในกีฬาประเภทต่างๆเนี่ยจะถือว่าเป็นนาฬิกาที่ให้ความแม่นยำสูง อย่างเช่น การยิงธนู การแข่งม้า การเล่นสกี หรือแม้แต่เทนนิส ซึ่งนาฬิกา Longines เนี่ยก็ได้ถูกรับเลือกจากการแข่งกีฬาหลาย ๆ ประเภทนะเพื่อใช้ในการจับเวลาอย่างที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนี้เลย สไตล์ที่เป็น Heritage ของ Longines เนี่ยถ้าเราคุ้นเคยหรือว่าเราเป็นคนเล่นนาฬิกามาก่อนนะเราจะเห็นได้เลยว่า Heritage หรือว่าสไตล์ของเขาอ่ะมันจะมีความคลาสสิกนาฬิกาของเขาเนี่ยจะโดดเด่นในแง่ของนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาสายหนัง หรือว่า dress watch โดยในปัจจุบันเนี่ย Longines ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของบริษัทยักษ์ใหญ่เจ้าหนึ่งชื่อ Swatch Group ก็เป็นบริษัทเจ้าหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับนาฬิกาอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เช่นกัน ตัวที่ผมจะนำมารีวิวในคลิปนี้เป็นนาฬิกาที่อยู่ในไลน์ที่เรียกว่า The Master Collection ถ้าเราดูจากชื่อของเขาเนี่ย Master Collection มันหมายความว่าลายเนี้เป็นลายที่ทางแบรนด์ทาง Longines เขามีอะไรเนี่ยเขาจะจับมายัดใส่ในลายเนี้ให้หมดเลย เป็นลายที่ Longines ใช้ในการแสดงศักยภาพของแบรนด์ของเขานะว่าเขามีวัสดุอะไรเขามีงาน craftsmanship แบบไหนเขามี heritage แบบใด ในนาฬิกาที่ผมจะมารีวิวเนี่ยก็เป็นนาฬิกาที่เป็นหนึ่งใน Master Collection นะครับ ที่เป็นนาฬิกา The Master Collection Moonphase ก็คือมีฟังก์ชัน Moonphase หรือว่าข้างขึ้นข้างแรมเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย เขาจะมีการนำ Heritage หรือว่าประสบการณ์ที่เขาเคยมีมาตั้งแต่ในอดีตในการทำนาฬิกาขึ้นมา มาผสมผสานกับความเป็น contemporary หรือว่าสามารถใช้งานได้จริงในปัจจุบัน อัปเดตดีไซน์ให้มันมีความทันสมัย มีความร่วมสมัยขึ้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะดีไซน์ทั้งหมดของนาฬิกาก็ยังจะคงความคลาสสิก elegance ไว้อยู่นะตามสไตล์หรือว่า vision ของแบรนด์เนี่ยที่ขึ้นชื่อว่า elegance is an attitude เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนนะดีไซน์ทั้งตัวเรือนเลย โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นนาฬิกาเรือนนี้เป็นครั้งแรก เราก็จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นนาฬิกาที่มาทางสายเดรสที่มีความคลาสสิกก็คือเป็นนาฬิกา ทรงกลมที่มีสายหนัง เป็นนาฬิกาที่ใส่แล้วให้ลุคที่มีความเรียบหรูดูดี มีความคลาสสิก มีความ elegance อะไรอย่างเงี้ยนะ ตามสไตล์ของ dress watch แต่ทีเนี้ยด้วย detail ที่เราจะไปเจาะลึกกันต่อจากเนี้ยเราก็จะเริ่มเห็นว่านาฬิกาเรือนนี้มันไม่ใช่นาฬิกา dress watch ธรรมดา เพราะว่าใน detail ที่เขาใส่บน lug หน้าปัดเนี่ยทำให้นาฬิกาเรือนนี้สามารถหยิบเข้ามาใส่เพื่อใช้ในการจบลุคได้ง่ายมากเลย ตัวเรือนของเขาเนี่ยจะเป็นตัวเรือนที่ทำมาจากวัสดุที่เรียกว่า stainless steel นะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะมันจะเป็น stainless ที่มีการปัดเงา แต่ว่าการปัดเงาของเขาว่ามันไม่ใช่การปัดเงาที่เป็นเงาแบบเงาวิบเงาวับเลยนะ จะเป็นการปัดเงาแบบสไตล์นาฬิกาสวิสอ่ะ คือมันจะไม่สะท้อนแสงจนวิบวับเหมือนกระจก มันจะมีความเนียนความนวลอยู่ case size ของนาฬิกาก็จะอยู่ที่ 40มิลลิเมตรนะ เป็นไซส์ที่สามารถใส่ง่าย มีความ contemporary นะ สามารถใส่ได้กับข้อมือขนาดที่หลากหลายนะครับ สไตล์ของตัวเคสเนี่ย ถ้าเราลองมาพิจารณาเป็น 2 ส่วนนะ เราดูส่วนบนกันก่อน ช่วงที่เป็นติดอยู่กับกระจกด้านบนเนี่ย เราเห็นว่าขอบด้านบนของตัวเคสที่เป็นสแตนเลสเนี่ย มันจะมีความโค้งขึ้นเป็นโดมนะ แล้วก็ไปจบที่กระจกที่เป็น sapphire ส่วนเส้นสายของเคสที่เป็นเคสส่วนด้านล่างเนี่ย เราเห็นว่ามันจะมีความโค้งนะ เขาจะเน้นความเส้นโค้งเป็นหลักเลยของนาฬิกาเรือนนี้ซึ่งโดยรวมของตัวเคสเนี่ยมันก็ใช้ feel ของนาฬิกาเดรสที่มีความวินเทจ เป็นสไตล์หรือว่าเอกลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นคลาสสิกของนาฬิกาที่เป็น Swiss made ได้อย่างดีเลย ความหนาของตัวเรือนเนี่ยก็อยู่ที่ 11.1มิลลิเมตร ความหนาที่ 11 มิลเนี่ยมันสามารถสไลด์ผ่าน dress cuff หรือว่า cuff ของเสื้อเชิ้ตเนี่ยเข้าไปได้อย่างสบายๆเลย ด้วยหน้าตาที่เราเห็นอย่างเงี้ยเราอาจจะคิดว่าเออนาฬิกา dress watch ส่วนใหญ่มันก็จะไม่กันน้ำใช่ไหมเราอาจจะต้องระวังเรื่องน้ำเข้ากันนิดนึง แต่ว่าเรือนนี้มันสามารถกันน้ำได้ 3 บาร์หรือว่ากันน้ำลึกได้ที่ 30 เมตร ดังนั้นหมดห่วงเลยนะเรื่องเอานาฬิกาเรือนนี้ไปใช้จริงทุกวันในชีวิตประจำวันเนี่ยตัวกระจกด้านหน้าด้านหลังของนาฬิกาเนี่ยก็เป็น sapphire crystal นะด้านหลังก็จะเป็นด้านหลังแบบเปลือย หรือว่าด้านหลังที่โชว์เครื่องนะที่ทำมาจาก sapphire crystal เหมือนกัน ระยะ lug to lug เนี่ยหรือว่าขนาดหูสายหนังที่จะเอามาใส่อยู่ที่ 21มิลลิเมตรนะเราเห็นว่าตัวสายหนังเนี่ยมันเป็นสายหนังที่ทำมาจากหนัง alligator ซึ่งก็มีความพรีเมียมที่มากกว่า มีความหรูหราที่มากกว่า สายหนังเนี่ยเป็นสี dark brown นะหรือว่าสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งไอ้ส่วนของสี dark brown เนี่ยมันไม่ได้เป็นสีแบบสี dark brown หรือสีน้ำตาลเข้มทั้งสายนะ มันจะมีการไฮไลท์หรือว่าการทำ patina ในบางส่วน มันทำให้มิติของสายหนังเนี่ยมันดูไม่เรียบจนเกินไป นอกจากนั้นการเดินด้ายที่ตัวสายเนี่ยจะเป็นการเดินด้ายที่ใช้ด้ายแบบสีครีม หรือว่าสี off-white นะ มันทำให้สายหนังตัวเนี้ยโดดเด่นขึ้นมา ซึ่งมันจะไปรับกับตัวหน้าปัดด้วย วิธีการใส่นาฬิกาเรือนนี้เขาจะมาด้วยระบบ Double Clasp นะฮะ ก็คือจะเป็นระบบที่สามารถป้องกันการหลุดของ buckle ได้ 3 ชั้น ไม่ต้องกังวลเลยว่าการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยนาฬิกาจะเผลอหลุดออกมาจากข้อมือ ที่ตัว buckle ของนาฬิกาก็เห็นว่ามีการปริ้นเลเซอร์เนี่ยเป็นโลโก้ Longines นะฮะ แล้วก็เป็นฟอนต์ Longines อยู่ด้วย ตัว buckle เนี่ยก็จะเป็น stainless steel ที่มีความเงานะ match กับตัวเคสนาฬิกาได้เป็นอย่างดี ต่อมาก็เป็น detail นะเรื่องหน้าปัด เดี๋ยวเราเริ่มกันที่สีกันก่อน สีของหน้าปัดนาฬิกาเรือนเนี่ยเป็นสีที่เรียกว่า barleycorn ก็คือหน้าปัดเนี่ยมันจะไม่ใช่สีขาวจั๊วะนะจะเป็นโทนสีที่แบบ off-white ติดไปทางโทนครีมหน่อยๆ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยจะเห็นว่าหน้าปัดมันมีการแกะสลักด้วยนะ มันไม่ใช่หน้าปัดสีเรียบเป็น solid มีการแกะสลักเป็นลาย texture เล็กๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน detail ของหน้าปัดนะที่ผมว่ามันน่าสนใจมาก หน้าปัดอย่างเงี้ยเมื่อเจอ มุมแสงที่มันต่างกัน มันจะเกิดมิติของการเล่นแสงหน้าปัดขึ้นทำให้หน้าปัดมันดูไม่เรียบ มันดูมีมิติ พอเราหยิบนาฬิกาขึ้นมาดูปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นโลโก้ Longines นะอยู่ข้างบนสุดที่ 12 นาฬิกา แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ของเขาที่เป็นในรูปนาฬิกาทรายติดปีก ต่อมากันที่หลักชั่วโมงกับหลักนาทีเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการปริ้นนะเป็นเลขอาราบิก ผมชอบฟอนต์ที่เขาใช้ในการปริ้นมากเลยนะ ฟอนต์ที่ได้ฟอนต์ของเขาเนี่ยมันมีความคลาสสิกค่อนข้างสูง อย่างเช่นเราดูที่เลข2นะที่ 12 นาฬิกาเนี่ยก็จะมีการไล่ความหนาของตัวอักษร จากปลายที่จะมีความหนาของตัวอักษรน้อยสุด แล้วก็ค่อยๆไล่เข้มขึ้นมา ดีไซน์ตรงนี้เป็นดีไซน์ของตัวเลขที่เข้ากับธีมเข้ากับสไตล์ของนาฬิกามากเลย เพราะว่าเป็นฟอนต์ที่เขาเลือกใช้เนี่ยมีความคลาสสิกมาก ในส่วนของตัวเข็มเนี่ยเราเห็นว่าตัวเข็มนาฬิกาเป็นสีที่เป็นสีน้ำเงินเข้มนะถ้าเรามาดูกันต่อที่ sub-dial นะที่ 6 นาฬิกาหรือว่าหน้าปัดเล็กๆ ตรงข้างล่างเนี่ยอันเล็กๆ อันแรกเนี่ยจะเป็นหน้าปัดที่บอกวันที่นะเราเห็นตัวเลขวนรอบเป็นวงกลมนี้เลย ก็ไล่เป็น 1 3 5 7 9ไอ้ตรงจุดนี้ก็จะเป็นเลขที่เป็นเลขคู่นะฮะตัวที่เป็นเลขคี่ก็จะโชว์บนหน้าปัดที่สำคัญคือตรงกลางเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็น background ที่มันเป็นสีน้ำเงินเข้มๆใช่ไหมแล้วก็เห็นรูปดาวเห็นรูปดวงจันทร์ไอ้หน้าตรงนี้เขาเรียกว่าหน้า Moonphase หรือว่าหน้าที่ใช้ในการบอกข้างขึ้นข้างแรมถ้าเราดูที่แป้นที่เป็น Moonphase เนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้ตรง background หลักเนี่ยมันจะเป็นสี navy blue เข้มๆเลยนะก็เหมือนกับเป็นการบอกถึงสีของท้องฟ้าในเวลากลางคืนนะที่เป็นสีน้ำเงินเข้มนะส่วนดวงดาวกับดวงจันทร์เนี่ยก็จะเป็นสีทองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นทองแบบเงาเลย ก็ทำให้มัน contrast กับแสงเวลาเราโดนแสงเนี่ยมันก็จะเด่น เราอาจจะสงสัยกันนะว่านาฬิกาที่มีหน้า Moonphase อย่างเงี้ยเราได้ใช้จริงกันหรือเปล่า ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีการนับเวลาแบบสุริยคติแบบปฏิทินในปัจจุบันนะเขาจะใช้ดวงจันทร์นี่แหละเป็นหลักว่าเราอยู่วันไหนแล้วในแต่ละเดือน ซึ่งสิ่งที่เขาใช้ในการดูเนี่ยก็คือข้างขึ้นข้างแรมนี่เองนี่แหละหรือว่า Moonphase นะไอ้ประวัติศาสตร์ตรงนี้ในการนับเวลาแบบจันทรคติเนี่ยมันเลยถูกบรรจุเข้าไปในนาฬิกาด้วย ซึ่งก็เป็น heritage อย่างหนึ่งนะของนาฬิกา ลงมาต่อกันที่ 6 นาฬิกานะข้างล่างเลข 6 เนี่ยเราจะเห็นว่ามีการสแตมป์คำว่า Swiss Made เข้ามาด้วยนะครับก็เป็นการบ่งบอกว่านาฬิกาเรือนนี้ถูกผลิตขึ้นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์สิ่งที่น่าสนใจของนาฬิกาเรือนนี้ที่ผมคิดว่ามันเป็น detail ที่สามารถเปลี่ยนลุคได้ทุกอย่างเลย ก็คือเราจะเห็นที่ขอบของนาฬิกาเห็นไหม ขอบนอกสุดของขอบนาฬิกาด้านในมันจะมีขอบที่เป็นสันตั้งขึ้นมาอีกไอ้ขอบสันด้านในตรงเนี้ยมันเป็นสันที่ใช้ในการบอกวินาที ซึ่งสไตล์การออกแบบนาฬิกาแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นได้ในนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาโครโนกราฟเป็นส่วนใหญ่ถูกไหม เพราะว่ามีการไล่เลยเห็นไหมเราจะมีการไล่วิแบบ 5 10 15 20 ซึ่งในนาฬิกาเรือนนี้เขาได้ประยุกต์เอาความสปอร์ตของนาฬิกาโครโนกราฟมาประยุกต์ใส่เข้าไปในนาฬิกา dress watch ดังนั้นลุคที่ได้อะมันจึงให้ลุคที่ไม่ได้มีความ dress จัดๆ dress มากเกินไป ด้วยความที่เขาเอา element detail ตรงนี้เข้ามาใส่ มันทำให้เราสามารถเอาไปใส่แบบ casual ก็ได้ เหมือนนาฬิกาที่เป็นโครโนกราฟ แต่ก็ยังเอาไปใส่แบบ formal หรือว่าลุคที่มีความเป็นทางการให้ความเรียบหรูได้เหมือนกันแบบสไตล์นาฬิกา dress เรือนนี้ต่อมาเราจะมาคุยกันเรื่องกลไกของนาฬิกาเรือนนี้กันนะนาฬิกาเรือนนี้ใช้กลไกที่เป็น automatic นะแต่ก็เป็น automatic ที่เราสามารถ hand wound หรือว่าขึ้นลานโดยการไขมืออย่างนี้ได้เหมือนกัน รหัสกลไกของเรือนนี้ชื่อ L899 จากที่ผมได้คุยกันไปตอนแรกนะว่า นาฬิกา Longines เนี่ยเป็นหนึ่งใน sub-brand ที่อยู่ในกลุ่มของนาฬิกาที่ชื่อ Swatch Group ดังนั้นเราเห็นว่าจริงๆ แล้วว่า Longines สามารถหยิบเลือกโมเดลที่เป็น standard เครื่อง ETA มาใช้ได้อยู่แล้ว แต่เรือนเนี้ยเขามีความ Exclusive มากกว่านั้นก็คือเขาดีไซน์ movement ของตัวเอง แล้วก็ส่งไปให้ ETA ผลิตขึ้นมาใหม่ โดยกลไกที่ผลิตขึ้นมาจาก ETA เนี่ยเป็นกลไกที่เอามาใช้เฉพาะในเครื่อง Master Collection ตัวนี้เท่านั้น ดังนั้นในแง่ของการ Service ตัวเครื่องนาฬิกาเนี่ยจึงทำได้ง่ายมากเลยนะ แล้วก็ไม่วุ่นวายครับ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ย Longines เขาได้ขยายเวลารับประกันหรือว่า warranty เนี่ยเครื่อง automatic model ทุกรุ่นเลยนะ จาก 2 ปีเป็น 5 ปีแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม พศ 2564 เป็นต้นไป เครื่องมีปัญหาก็ส่งเข้าศูนย์รับประกัน 5 ปี สบายเลย ในส่วนของตัวเครื่อง L899 เนี่ยเป็นเครื่อง automatic รอบเดินเนี่ยจะอยู่ที่ 25,200 vph ถ้าพูดกันง่ายๆเนี่ยก็คือ 7 beat ต่อวินาที ตัวเครื่องนี้มีความสามารถในการสำรองพลังงานทั้งหมด 72 ชั่วโมง ซึ่งการสำรองพลังงานขนาดนี้มันเพียงพอแล้วก็เหลือๆเลยในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในส่วน detail ทั้งหมดเลยนะของเครื่อง L899 เนี่ยเขาจะมีการใส่ detail ที่เป็นงานแกะสลักเข้าไปหลายส่วนเลยนะ อย่างแรกเลยที่ผมอยากให้ดูก็คือการแกะสลักที่ base plate เราจะเห็นว่าที่ขอบมันจะมีการแกะสลักเป็นเส้นเส้นเส้นที่เป็นเส้นโค้งๆอ่ะที่บริเวณ3กับ9นาฬิกาที่เป็น base plate นะมันเป็นการแกะสลักที่เรียกว่า snail finish นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราดูที่ตรงกลางนะตรงกลางของเครื่องเลย มันจะมีการแกะสลักสร้าง graining รูปทรงวงกลมนะที่บริเวณ bridge ตรงกลางนี่เลย ส่วนบริเวณตุ้มเหวี่ยงหรือว่าจานหมุนที่เรียกว่า oscillating weight เนี่ยมันจะมีการแกะ detail ที่เป็นเรียกว่าเป็น standard ของนาฬิกาที่เป็น Swiss made เลยนะ เรียกว่า Côte de Genève หรือว่า Geneva Stripe นะแปลเป็นภาษาอังกฤษ เราจะเห็นว่ามันเป็นเส้นบั้งๆตรงๆใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเราลองขยับให้มันเปลี่ยนมุมไปตามแสงตกกระทบเนี่ยเราจะรู้สึกว่าไอ้เส้นตั้งเนี่ยมันมีมิติที่เป็นดูเป็น3มิติมากเลย เป็นการแกะสลักที่มีมานานมากในนาฬิกาสวิสถือว่าเป็นหนึ่งใน signature ของนาฬิกาที่เป็น Swiss made เลยก็ว่าได้นะ บนตัวตุ้มเหวี่ยงเนี่ยนอกจากที่มันจะมีการสลัก Côte de Genève ลงไปแล้วนะยังมีการแกะสลักชื่อ Longines ลงไปด้วยนะ แล้วก็มีการแกะสลักโค้ดตัวเครื่องลงไปนะ L899 อย่างที่เราเห็น เราจะเห็นว่ามันมีช่องตรงกลางใช่ไหมระหว่างรหัสเครื่องกับชื่อ Longines เนี่ยมันก็คือโลโก้ของ Longines นั่นเองนะที่เป็นรูปนาฬิกาทรายติดปีก นะเดี๋ยวผมจะลองใส่นาฬิกาเรือนนี้ให้ดูนะ ข้อมือของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 17เซนติเมตรหรือว่า 6.69 นิ้วนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็สามารถฟิตอยู่บนข้อมือผมได้พอดีเป๊ะเลย ให้ความรู้สึกที่ว่านาฬิกาเนี่ยเต็มข้อมือได้พอดีเลย ไม่ล้นนะครับ สังเกตได้จากขอบนาฬิกาที่มันไม่เลยไปเกินขอบข้อมือของผมนะ อย่างที่เราได้คุยกันไปในตอนแรกนะว่านาฬิกาเรือนนี้มีเส้นรอบวงอยู่ที่ประมาณ 40มิลลิเมตรแล้วก็มีความหนาอยู่ที่ 11.1มิลลิเมตรลุคของนาฬิกาเรือนนี้เวลาใส่กับเสื้อเชิ้ตจะสวยมากเลย เพราะว่ามันสามารถสไลด์ผ่าน cuff ของเสื้อเชิ้ตไปได้แบบไม่มีปัญหาเลยนะ ตัวเลขอาราบิกก็สามารถเห็นได้ชัดเจนนะฮะอ่านเวลาง่าย ถ้าเราดูcombination ของสีนาฬิกาทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่าทั้งหน้าปัดที่มีสี Barleycorn ตัวเคสแบบ stainless steel ที่มีการปัดเงาแบบ high polish แต่ว่าจะไม่ได้เงาวิบแบบเงากระจกนะ จะเป็นการเงาแบบนวลๆ ตามสไตล์ของนาฬิกาสวิส หลักชั่วโมง หลักนาที แล้วก็หลักวินาทีที่มีสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็ตัวสายที่เป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็มี contrast stitching เป็นแบบสีขาวแบบ off white ออกครีมครีมเนี่ย combination ของสีทั้งหมดเนี่ยเป็น combination ที่อยู่ในนาฬิกานะ ที่เป็นแบบ red watch ให้ลุคที่มีความ elegance มีความคลาสสิกที่สูงมากเลย สำหรับ 2 ลุคที่ผมนำมาใส่คู่กับนาฬิกา Longines The Master Collection Moonphase เรือนนี้นะ ลุคแรกเนี่ยจะเป็นลุคที่ออกไปในทาง Business Casual โดยผมได้หยิบเอา Sport Jacket แบบ Double Breasted Jacket นะ ผ้า Wool Silk Linen เป็น Napoli Jacket โดย Orazio Luciano สีแทน จับคู่กับกางเกงผ้า Irish Linen กางเกงเป็นแบบ Single Pleated หรือว่าเป็นแบบจีบเดียวนะ เสื้อเชิ้ตเนี่ยจะเป็น Spread Collar ลาย stripe สีฟ้า ปิดท้ายลุคด้วยรองเท้า Ferragamo สีดำที่มีฮาร์ดแวร์สีทอง และหมวก wool fedora ลุคนี้จะเป็นลุคที่ให้ความ elegance แบบฉบับของชาวนาโปลีนะ เพื่อนๆจะเห็นว่าโทนสีของทั้งตัวเนี่ยจะเป็นการไล่เฉดสีของ earth tone จากเนคไทที่มีสีมัสตาร์ด สีแทนที่ตัวแจ็คเก็ต แล้วก็จบที่สี tobacco ของกางเกง เพื่อนๆจะเห็นว่าสีของสายนาฬิกาเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบของสีน้ำตาลที่เข้มที่สุดในลุคทั้งหมดนี้เลย ประกอบกับตัวเคสนาฬิกาที่มีความเงาแบบ high polish เสริมเข้ากับโทนสีน้ำตาลได้ดีมากเลยนะ โดยดูไม่โดดออกมาจาก silhouette ของทั้งตัว และสไตล์ของนาฬิกาเนี่ยมีส่วนช่วยในการเสริมลุคให้มีความคลาสสิก elegance อย่างลงตัวเลย ลุคที่2เนี่ยจะเป็นแบบ business formal ที่ให้ความเป็นทางการสูง โดยผมเลือกหยิบสูทสีน้ำตาลเข้มผ้า Fox Air นะ ตัดโดย The Primary House เสื้อเชิ้ตจะเป็นสีฟ้าอ่อน ปิดลุคด้วยรองเท้า Full Brogue Derby สีเทา แล้วก็หมวกแบบ wool fedora ลุคนี้ด้วยความที่เป็นลุคที่ให้ความเป็นทางการสูงนะ จึงเหมาะสมอย่างมากเลยกับการใส่ไปงานที่ต้องการความ formal อย่างเช่นงานประชุม งานแต่งงาน การพบปะกับลูกค้าก็สำคัญ โทนสีของทั้งตัวจะเป็นเน้นหนักที่โทนสีน้ำตาลเข้มของสูทนะ ดังนั้นผมเลยพยายามที่จะหยิบเอาคู่สีอื่นๆ ใน element ต่างๆของร่างกายเนี่ยมาใช้ในการ contrast เพื่อให้ silhouette ไม่ดูไปจมกับความเป็นสีน้ำตาลมากเกินไป และรองเท้าออกฟอร์ดที่มีสีหลักเป็นสีเทา แต่สังเกตว่าจะมีการไล่ patina ตามขอบต่างๆเป็นสีเบอร์กันดี้นะ ซึ่งนาฬิกา Longines เรือนนี้สามารถนำมาจับคู่เพื่อเสริมลุคทั้งหมดได้อย่างดีเลย ด้วยความที่สายหนังจระเข้ที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยเป็นโทนสีน้ำตาลที่มืดกว่าสีของสูทบวกกับเคสสีเงินของนาฬิกาทำให้นาฬิกาเนี่ยไม่จมหายไปกับตัวสูทนะ แต่กลับกันเนี่ยความเงาของนาฬิกาและก็โทนสีจากหน้าปัดเนี่ยเป็นการเสริมลุคทั้งหมดที่ทำให้ลุคไม่ดูน้ำตาลมากเกินไป โดยสรุปแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆต้องการนาฬิกา dress watch สักเรือนหนึ่งนะที่เอามาไว้ใช้ประดับกุเพิ่มกรุคอลเลกชันของนาฬิกาตัวเอง หรือว่าเพื่อนๆต้องการนาฬิกา dress สักเรือนหนึ่งที่เป็นนาฬิกาแบบมีคุณภาพมีคุณภาพดี เป็นนาฬิกา Swiss made เป็นนาฬิกาที่ใส่ไปได้หลากหลายโอกาส ก็คือเราอยากจะจ่ายเงินครั้งเดียวจบ แล้วก็สามารถหยิบนาฬิกาเรือนนี้ ไปใส่ได้ในหลากหลายโอกาส นาฬิกา The Master Collection จาก Longines เรือนนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากเลย ด้วยความที่เป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือนะ มี heritage มี craftsmanship ที่ดี ไม่ว่าเราจะใส่แบบนาฬิกาเรือนนี้เอาไปใส่กับวันสบายๆ ใส่ในวันหยุด หรือว่าจะใส่ไป hang out กับเพื่อน จะใส่ไปพบปะลูกค้า หรือว่าใส่ไปคุยงาน ใส่ไปประชุม ด้วยราคาค่าตัวของนาฬิกาที่ 86,200 บาทเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ทั้งหมดนี้ได้อย่างง่ายดายเลย หากเพื่อนๆสนใจนาฬิกาเรือนนี้นะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เป็น store ที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำต่างๆ หรือว่า Longines Official Store ที่เป็นออนไลน์นะ ก็มีหลากหลายช่องทางตั้งแต่จะซื้อผ่าน Shopee ก็ได้ Lazada ก็ได้ หรือว่าจะซื้อผ่าน Line แอดของทาง Longines Thailand ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ตรงนี้ แล้วก็ใน description ด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนาฬิกา Longines จาก The Master Collection ที่เป็น Moonphase ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ